มาตาม ปออาวุโสโชคชัยเป็นเล่าให้ฟังเลยนะฮะ แล้วก็ตัดนี้ก็เป็นล้านที่5บวกกับซุ่มแฮม6ซุ่มรวมเป็น30ซุ่มครับ นี่ ตัดนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ อย่างในอำเภอบอกไว้ว่ามีผู้ประกอบการในเรื่องของการขายกาแฟนะว่าถ้าเป็นมุม กาแฟ มันนั่งชิวๆจิบ ชมบรรยากาศหนองนี่โอ้โห สุดฟินแน่นอนครับนี่ครับ บรรยากาศการปรับปรุงภูมิทัศน์ ช่วงหน้าหนาวโอ้โหหมอกลง ยิ่งใกล้หน้าแบบนี้นี่หมอกเต็มนี่งามครับหนองเล็งทรายเขา แล้วก็ด้านหน้าของผมตรงนี้ครับก็เป็นห้องน้ำแห่งหนึ่งหลังเป็นห้องน้ำหลังเก่าครับซึ่งทางเทศบาลตำบลแม่ใจก็ยังดูแลรักษาไว้อย่างดีอยู่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นแห่งหนึ่งหลังที่ยังใจประโยชน์ได้ แล้วก็นี่คือสวนย่อมนะสวนย่อมหนึ่งสวนย่อม เริ่มปลูกหญ้าปลูกดอกนะเดี๋ยวดูแลมันสักหน่อยก็ต้นไม้แข็งแรงกันน่าจะ ปรับพื้นอย่างให้มันดูสวยงามขึ้น นี่ครับ หนึ่งสวนย่อมแล้วก็ทะลุมาถึงลานจอดรถครับนี่ ลานจอดรถ นี่คือลานจอดรถ โอ้จอดได้ หลายสิบกันอยู่ครับอันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ12 12 คูณ 4นั่นนะประมาณนั้นแหละครับโอ้เกือบร้อยครับ12 คูณ 4 12 คูณ 4 48จอดริมตั้งนอกก็น่าจะได้อยู่ แล้วตรงนี้ ก็เป็นแฮมหนึ่งจุดนะฮะ นั่นก็คือร้านโอท็อปครับซึ่ง ทาง โอท็อป ของชุมชนสินค้าชุมชนก็จะมาขายวางขายตัดนี้ครับก็มีสองตึกสองหลัง สองอาคารนะฮะ โอเคครับผมก็ถือว่า ผมได้มา อัปเดต พ่อแม่พี่น้องจากอำเภอแม่ใจแล้วก็สมาชิกที่ติดตาม การพัฒนาหนองเล็งทรายได้ฮู้ได้หันไปพร้อมๆกันก่อนนะครับว่า หลังจากนี้นะฮะโครงการ ที่จะมา พัฒนาส่งเสริมการท่องเที่ยวของหนองเล็งทรายนะฮะ ซึ่งทางการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพะเยาเปิ้นก็ผลักดันให้ เกิดขึ้นที่หนองเล็งทรายของเราตอนนี้ จะพัฒนาไปในทิศทางไหนจะสามารถสร้างรายได้เรียกลูกค้านักท่องเที่ยวมาได้มากน้อยแค่ไหนก็มาเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจนะก็ท่านนายอำเภอเปิ้นก็เน้นย้ำว่าพื้นที่ตัดนี้มันเป็นของหน้ามูนะเป็นของ ชาวอำเภอแม่ใจหมดทุกคนนะบ่ได้เป็นของ ใครคนใดคนหนึ่งกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือว่าเป็นเทศบาลใดเทศบาลหนึ่งนะเพียงแต่ว่าพื้นที่ตัดนี้มันอยู่ในความดูแลของเทศบาลตำบลแม่ใจแต่การใจประโยชน์การดูแลและก็การมีส่วนร่วม ทุกภาคส่วนควรจะมี การมาร่วมไม้ร่วมมือช่วยกันพัฒนานะเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจแล้วก็ G4 ก็ยินดีที่เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ตัวนะฮะถ้ามีนักท่องเที่ยวมีกลุ่มสมาชิกตีมาแอลหนองเล็งซ้ายก็ตัดนี้ก็จะเป็นแหมหนึ่งจุดที่ G4 อยากจะพาสมาชิกมาแอลมาพอมาชมกันนะก็เป็นกำลังใจในการทำงานให้ G4 ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ